ช่างตุ้มสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันที่ 3 มกราคม 2568 นะคะ
ตอนแรกมาได้แมันบ่
วันนี้ลูกค้า
แกนก็ได้แปลงใส่ได้นี่เนี่ย
เอาไป
จากบ้านดุง
เฮียเจ้า
แกนก็ได้แปลงใส่ตัวอื่นเด้อบ่ได้ใส่ตัวเก่าครับ
อุดรธานีนะคะเอาเครื่อง
เจ็ดที่เจ็ด
แบรนด์สีส้มนะคะ เอาเข้ามา
มันบ่มีอะไรนำเขา
ซ่อมที่ร้านนะคะ
โอเครุ่นมันบ่มีบ่
จะเปลี่ยนแกนพร้อมลูกปืนนะคะแล้วก็กร
แม่น
เอาน้องไม้บ่ได้เอาน้องไรแม่นบ่
อบพัดลมค่ะ
อืม
คุณแม่ใช้หน้าแปลนแซม3แล้วนะคะ
กินปูไข่ปูเจ้าไข่
เอาเข้ามาซ่อมที่ร้านเลยนะคะ จะได้
เออ
ใช้งานได้ 100% นะคะ บางทีช่างยังไม่ว่างนะคะ ที่จะออกนอกพื้นที่ค่ะ ลูกค้าใกล้เคียงนะคะ สามารถเอาเข้ามาที่ร้านได้เลย
ว่าแม่พ่อผู้ซอย โทรมาตัวบ่าย 3ไม่แห่ตัวมันน้ำกันตัว
ผู้ใดจะเอาน้ำไหม
เจ้ บ่เออเอาโอเค
เดี๋ยวเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเทสสีด้วยนะคะ ค่ะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งระบบสั่นให้คุณแม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเทสสีข้าวกันนะคะ ใช้หน้าแปลนแซม3นะคะ ลูกค้าต้อง ทางซ้ายมือนะคะ ไม่ขัดข้าวนะคะ ส่วนทางขวามือ เป็นขัดข้าวนะคะ เราปล่อยข้าวให้เต็มเราซะก่อนนะคะ แล้วค่อยๆหมุนขวามือเข้าเพื่อขัดนะคะ
โอ้ งามดีว่า ขาลูกดี พูดกันไม่เป็น แต่
ว่าบ่ไม่เม็ดออกแล้ว
ออกบ่ออก ไม่พอบ่ออกอะไรออกมาแอบล้วน
เพราะว่าคันมือบางเว้นกับลูกเว้นบ่
แม่นบ่ ถ้าเกิดว่ามันมีเม็ดเขานี่มาเอาเรื่อง
เกรงใจลูกค้านะว่าเพิ่งเอาไปไว้เอาสักจอบไปแล้ว
<laughs> ค่ะช่างจบให้เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณคุณแม่ที่เอาเครื่องมาจากบ้านดุงด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย แล้วก็ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะได้อะไหล่หรือว่าอยากจะซ่อมเครื่องนะคะ สามารถโทรปรึกษาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0951697772 จ้า ยินดีให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็ พื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดอุดรนะคะ เดี๋ยวเราจะรีบ เข้าไปซ่อมให้เลยนะคะ หรือว่าอยากได้อะไหล่ตัวไหนนะคะ สามารถส่งได้ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ พร้อมทั้งเครื่องสีนะคะ มือหนึ่งมือสอง เรามีบริการจัดจำหน่ายให้ค่ะ
ก็ติดผมอยู่เฮ็ดตัวฮ้อนมันก็ฮ้อนแล้วนะ มันต้องตั้งเรื่องตัวมันใส่
และขอบพระคุณ
อันนี้ตัวฮ้อนแล้วคันมันเสียแล้วมันปล่อยเฮ็ดผมนั่นล่ะ
ลูกค้าที่ติดตามมากๆเลยนะคะอยู่เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์
ปล่อยตัว หาหมอง
ให้ช่างตุ้มด้วยนะคะ
ใส่
ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกท่านเลยนะคะ
ปล่อยให้มันทั้งระบบสีมันสิเม็ดสีมันดี แม่ปล่อยให้มันทั้งระบบสีได้ทั้งเทิงปล่อยให้หนัก ตรงนี้ก็ปล่อยหมดเลย
โอ้ยอยู่มันบ่ลง
ตรงนี้ก็ปล่อยหมดเลย
เออ มันบ่ลงแม่ก็อัน
เจ้าบีเลย เจ้าบีเป็นอะไร
ช่วงว่าหันหลังๆนี่แม่เขานี่ฮ้อน ตอนนี้มันก่อน ไปไงน่ะ ไอ้ลูกมันว่าศรีสะเกษ
ค่ะโอเคนะคะ
เข้าใจเนาะ มองเดียว
เรียบร้อยขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ตัวนี้ตัวเดียวกัน ดัน ก็ให้เรื่องเขาเรื่องออก